สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ จะพาทุกๆคนครับเข้าไปเที่ยวในมหาวิทยาลัยหญิงล้วนนะครับ ที่ชื่อว่าอีฮวานะครับ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนครับ ที่ใหญ่ครับและเก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นแลนด์มาร์คนะฮะที่ผู้คนมาเกาหลีครับจะต้องแวะเวียนเข้ามามาเก็บภาพครับ มีมุมเก๋ไก๋สวยงามในการถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพทั้งเราเป็นประกอบฉากให้กับตัวเอง แล้วก็เก็บภาพภายในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ สุดยอดฮะแลนด์มาร์คครับก็คืออาคารครับอาคารอีฮวานะครับก่อสร้างตามเนินเขาครับเนินเขาเป็นห้องเรียนครับเป็นห้องเรียนห้องสมุด เป็นคาเฟ่เป็นห้องอาหารเนี่ยมีหมดมีร้านขายของขายของชำร่วยครับภายในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ และที่สวยเด่นครับก็คือพื้นฮะเขาจะมีพื้นเป็นแกรนิตครับเป็นบันไดครับเป็นบันไดแล้วก็ผนังครับผนังเขาจะเป็นเนี่ยที่ผนังที่เห็นอยู่เนี่ยเขาจะเป็นสแตนเลสฮะสแตนเลสทำโครงกรอบของกระจกครับ สวยงามจริงๆนะครับ สวยงามแล้วแข็งแรงมากๆนะครับ ภายนอกนี่ครับนักเรียนครับเมื่อเวลาที่ไม่มีแดดนะครับ นักเรียนเขาจะมานั่งทบทวนบทเรียนครับ แล้วก็พักผ่อนครับตามบันไดครับตามบันไดภายในณบริเวณแห่งนี้นะครับ สวยงามจริงๆครับ สวยมากๆเลยครับพี่วุฒิมายืนถ่ายรูปครับเดินขึ้นไปข้างบนครับ มันเป็นเชิงเนินเขาครับเดินสูงขึ้นไป และแวะถ่ายรูปไปเป็นระยะระยะแล้วครับ ภายในมหาวิทยาลัยครับ เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ครับ มีต้นไม้นานาชนิดนะครับ ถ้าเกิดคนที่มามาประมาณเดือนธันวาต่อเนื่องมกรานะครับเขาบอกว่า ภายในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ จะมีครับใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ เพราะว่าต้นไม้ส่วนใหญ่ที่ปลูกนะครับเป็นต้นเมเปิลครับมีใบเล็กใบใหญ่นะครับ จะมีเปลี่ยนสี แต่ว่าที่วิวไปตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนสีนะครับพี่วุฒิดูในภาพนะก็เห็นเวลาก็เปลี่ยนสีฮะจะเป็นสีส้ม สีเขียวมาเป็นสีเหลือง สีเหลืองเป็นสีแดงสีส้มสวยงามอร่ามตาจริงๆเลยพี่วุฒิมาก่อนครับ ต้นไม้เปลี่ยนสีต้องมาช่วงพฤษภาไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามพี่